One News ตรงไป ตรงมา
ภาคภูมิครับ
ครับมาตามเรื่องนี้กันนะครับการยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ของคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญกำลังดำเนินการอยู่นะครับในส่วนของภาคสามก็คือเรื่องของหลักนิติธรรมศาลและองค์กรตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐตอนนี้คณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญเคาะออกมาแล้วนะครับแล้วที่หลายคนจับตามองก็คือเรื่องของศาลรัฐธรรมนูญด้วยจะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขโครงสร้างอย่างไรนะครับล่าสุดคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญแบ่งอำนาจหน้าที่การชี้ขาดคดีพิพากษาคดีของศาลเอาไว้อย่างชัดเจนเลยนะครับโดยแบ่งแบบนี้นะครับเดี๋ยวไปดูการแบ่งโครงสร้างใหม่นะครับศาลรัฐธรรมนูญนะครับจะทำหน้าที่ในการชี้ขาดข้อขัดแย้งระหว่างองค์กรต่างๆอย่างเช่นครม.รัฐสภาหรือว่าองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญนะครับผู้ที่จะสามารถส่งเรื่องมาให้ศาลรัฐธรรมนูญชี้ขาดได้ก็มีทั้งผู้นำรัฐบาลผู้นำฝ่ายค้านประธานรัฐสภาประธานวุฒิสภาประธานสภาผู้แทนราษฎรนะฮะ ศาลยุติธรรมจะทำหน้าที่ในการชี้ขาดคดีเกี่ยวกับการเลือกตั้งและการเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งรวมทั้งพิพากษาคดีที่เกี่ยวข้องกับการปกปิดบัญชีทรัพย์สินด้วยนะฮะ ขณะที่เรื่องของการดำรงตำแหน่งทางการเมือง คณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญออกแบบให้ส่งเรื่องไปให้ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเป็นคนชี้ขาดนะครับสำหรับพิพากษาคดีการดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะครับและศาลปกครองนะครับคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญวินิจฉัยให้ตัดสินคดีงบประมาณและการเงินการคลังนี่คือโครงสร้างของศาลที่จะทำคดีที่เกี่ยวข้องกับการเมืองในอนาคตจะได้ไม่ต้องมีข้อถกเถียงหรือว่าข้อที่จะมานั่งตีความกันว่าจะยื่นศาลไหนอะไรอย่างไรนะครับส่วนเรื่องของศาลรัฐธรรมนูญที่หลายคนก็จับตามองว่าโครงสร้างใหม่ตามรัฐธรรมนูญฉบับใหม่จะออกมาเป็นอย่างไรนะครับคณะกรรมาธิการพูดคุยกันนานพอสมควรโดยเฉพาะเรื่องวาระในการดำรงตำแหน่ง รัฐธรรมนูญเก่าหรือว่าศาลรัฐธรรมนูญชุดปัจจุบันมีวาระเก้าปีนะครับมีการถกเถียงกันว่าควรจะลดลงมาเหลือสักหกปีหรือไม่เพื่อความเหมาะสมนะฮะที่สุดแล้วคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญเคาะออกมาแล้วนะครับ ศาลรัฐธรรมนูญนะครับผู้ที่เป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญให้มีวาระดำรงตำแหน่งเท่าเดิมคือเก้าปีนะครับแต่ว่าเป็นได้แค่วาระเดียว ส่วนประธานศาลรัฐธรรมนูญเดิมไม่มีข้อกำหนดไว้ว่าจะต้องเป็นกี่ปี คณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญกำหนดให้เป็นได้แค่สามปีใครเป็นแล้วสามปีต้องพ้นจากการเป็นประธานศาลรัฐธรรมนูญแต่ว่ายังเป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญอยู่นะครับหลังจากนั้นก็ให้เลือกคนใหม่ขึ้นมาทำหน้าที่แทนก็คือเลือกจากคณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนั่นเองและจะต้องพ้นจากตำแหน่งกันเมื่ออายุครบเจ็ดสิบปี ไม่ว่าจะดำรงตำแหน่งครบเก้าปีหรือไม่นะฮะเดี๋ยวลองฟังเสียงจากการแถลงข่าวของโฆษกคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญนะครับ
วรรคที่มีการเขียนเพิ่มเติม วรรคที่สองเนี่ยเพื่อความชัดเจน ซึ่งได้มีการปฏิบัติกันอยู่บ้างในศาลรัฐธรรมนูญ ในช่วงที่ผ่านมาประมาณเจ็ดปีเนี่ยนะฮะ แต่ไม่มีบทบัญญัติไว้ รองรับ จึงได้บัญญัติวรรคสองนี้มีความว่า ให้ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญซึ่งดำรงตำแหน่งประธานศาลรัฐธรรมนูญ มาครบสามปีแล้ว พ้นจากตำแหน่ง ประธานศาลรัฐธรรมนูญ แต่ให้ดำรงตำแหน่งตุลาการศาลรัฐธรรมนูญต่อไป แล้วให้ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเลือกตุลาการศาลรัฐธรรมนูญคนหนึ่ง ให้ดำรงตำแหน่ง แทน ชัดเจนนะครับ คือไม่ต้องออก สามปีก็พ้นก็เลือกคนใหม่ก็นำขึ้นทูลเกล้า ประธาน ศาลรัฐธรรมนูญและตุลาการศาลรัฐธรรมนูญซึ่งพ้นจากตำแหน่งตามวาระ ก็ปฏิบัติหน้าที่ต่อไป จนกว่าประธานศาลรัฐธรรมนูญและตุลาการศาลรัฐธรรมนูญซึ่งได้รับแต่งตั้งใหม่จะเข้ารับหน้าที่
นี่คือโครงสร้างอำนาจใหม่ของกระบวนการตัดสินพิจารณาคดีที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการเมืองในไทยนะครับก่อนหน้านี้อาจจะมีปัญหากันว่าเรื่องนี้ยื่นตรงไหนอะไรยังไงใครจะเป็นคนตัดสินชี้ขาดหรือเรื่องนึงอาจจะยื่นหลายที่
ครับ ครับ
ใช่
ต่อไปจะชัดเจนขึ้น
อืม
ค่ะ
นะฮะ
ใช่ครับเดี๋ยวเราไป
One News ตรงไปตรงมา